ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory เซไก่กันด้วยนะครับกลับมาอยู่กันในเกม Slime เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ เอ่อเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยเนาะเพราะเดี๋ยวว่า วันที่สามก็คือวันพรุ่งนี้เนาะจะมีกิจกรรมเพิ่มเข้ามาอีกเนาะก่อนจะเข้า สู่การเคาน์ดาวน์หรือการ นับถอยหลังเข้าสู่กิจกรรมสี่ปีเนาะก็จะมีกิจกรรมเข้ามาแทรกก่อนนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการรายละเอียดกันเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่เอ่อวันที่สามเนาะก็คือวันพรุ่งนี้จะมีการ rerun ตัวของเอ่อวิโอเล่ สามจุดห้า ปี part ที่หนึ่งนะ อ่า ที่จะมีการ rerun กลับมาเนาะก็จะอยู่ประมาณเจ็ดวันนะอ่า อาทิตย์หนึ่ง ก็คือ เริ่มวันศุกร์พรุ่งนี้เนาะก็คือเริ่มวันศุกร์แล้วก็ จบ วันศุกร์อาทิตย์หน้า ก็สำหรับใครที่ พลาดในส่วนของวิโอเล่ สามจุดห้า ปีไปรอบก่อนนะรอบตอนที่มันครบรอบ ตอนนี้วิโอเล่กลับมาแล้วเนาะก็เป็นตัวที่ เอ่อตั้งแต่การมาของวิโอเล่เนาะแล้วก็ทีมหลังๆที่ตามมาต่อจากนั้นอ่ะก็ทำให้ตัวของวิโอเล่โดดเด่นขึ้นมาจนขึ้นไปสูงถึง tier สูงๆได้เลยก็คือ tier ระดับสูงได้เลยเนื่องจากว่า เป็นตัว debuff ที่ค่อนข้างดีก็คือเป็นการแปะ debuff ให้ Weakness Strike กับทีมเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของ ลดต้านตัว ulti และยังสามารถเปลี่ยนลูกแก้วรุ้งได้ถึงสองครั้งโดยที่เผ่าที่วิโอเล่จะสามารถเปลี่ยนได้มันมีถึงสามเผ่าซึ่ง ยุคหลังๆมา เผ่ามันเริ่มอ่าเผ่าสามเผ่านี้ตัวละครมันเริ่มเยอะขึ้นทำให้วิโอเล่มันเลยเด่นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะมันเลยเก่งขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ ตัวของวิโอเล่ได้ขยับไปสู่จุดสูงสุดเนาะณตอนนี้ก็ยังเป็นตัวที่ เอ่อไปทาง support debuff ที่ยังสามารถใช้ได้อยู่นะ เป็นทางเลือกเนาะ สำหรับตัวนี้ ก็ ใครที่คิดว่า ยังอยากใช้อยู่ก็สามารถไปเปิดกันได้นะครับสำหรับตัววิโอเล่เนาะ เพราะว่ายังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมต่อไปกัน จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Octagram Emblem เอ่อ Ceremony เนาะ The Beginning อ่าจะเป็นกิจกรรมในส่วนของ Octagram Emblem เนาะ ก็เหมือนจะเป็นประดับนะ ถ้าเราเคลียร์เคลียร์เคลียร์ quest อ่า ก็มีในส่วน Enchant Special Equipment ก็คงเป็นแบบ อันนี้จะเป็นประดับของส่วนไอ้พวก Octagram บริษัทตรงนั้นเนาะ พวกตระกูล Octagram ทั้งหลาย นะ แล้วก็คงจะมี enchant ใหม่ๆอ่ะ น่าจะเป็น enchant ใหม่เนาะหรือเปล่า อันนี้เราต้องมาดูเนาะ ก็สามารถ enchant ได้ แล้วก็มี ประดับ น่าจะเป็นประประดับจำประจำตัวละครหรือเปล่า หรือใช้ได้กับทุกตัวที่เป็นเผ่าออกตาแกรมนะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะ ในส่วนนี้ก็จะเริ่มวันที่สามเหมือนกันเนาะ ไปจบวันที่ยี่สิบอ่ะ ในส่วนของข้อมูลค่อนข้างเยอะนะตรงนี้ เพราะว่า มันเป็น เอ่อ equipment ใหม่เนาะ เรียกง่ายๆว่าเป็น accessory แหละ เป็นพวกประดับประประดับ อ่ะ ให้เราได้ใช้กันคิดว่านะ อ่ะ เคลียร์ครั้งแรกเราจะได้ Amulet Rogue สองอันเป็นรางวัลเนาะ ครั้งแรกที่เราจะได้ แล้วก็ สามารถรับวัสดุในการทำ Awakening ได้ อ่ะ อืม แล้วก็จะมีภารกิจรายวันให้ทำ เพื่อมีโอกาสที่จะได้รับค้อน แพลทินัมอีกด้วย อ่า ก็เหมือนกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่เป็นของ เอ่อ มีรายวันเพิ่มเข้ามา เหมือนเหมือนรายวันของตัว collab ก่อนหน้านี้เนาะ ที่เป็นเอาเราไปทำเอาหินชุดของ ของตัวไอซ์เนาะ เหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเหมือนกันเลย แค่ คราวนี้จะเป็นประดับแทนนะ ก็คือคิดว่าน่าจะแจกประดับแค่สองอันนะ แล้วก็ เอ่อ มีประดับสองอัน แล้วก็ให้เราฟาร์มรายวันเพื่อเอาหินน่ะไปอัพตัวประดับ อ่า แล้วก็มีหิน Awakening มาด้วยเนาะ อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ World Cup Season สามสิบห้า Ranking Battle So A ครับ ก็ ติดอันดับเหมือนเดิม top ร้อย ได้เป็นรูปปั้นโซเอเนาะ ขึ้นไป รูปปั้น bronze silver แล้วก็ gold เนาะ นี่เป็นรูปปั้นโซเอนะ ก็จะเริ่มวันที่สามพรุ่งนี้นะ ก็คือซีซั่นโซเอครับ ก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วเนาะ จะเป็นวันที่สามถึงวันที่สิบอ่ะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ ในส่วนนี้ แล้วก็ที่จะมาอีกก็จะเป็นในส่วนของวันที่สามก็จะเป็นในส่วนของ Rimuru Prediction Quest นะ ก็เป็นตัว Fire Attack Supreme Powerment อันนี้เนาะ ก็เป็นตัวสายโจมตีอ่ะ ก็ skill โจมตีทั้งหลายก็เตรียมตัว นะครับ ก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วก็ Bingo Mission รู้สึกว่าจะเริ่มวันนี้เลยนะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เอ่อ อัปเดตหลักๆคงเป็นสองอีเวนต์ก็คือตู้กาชาวิโอเล่ที่หลายๆคนรอเนาะเพราะบางคนก็ได้เปิดบลังไปแล้วบางคนไม่ได้เปิดวิโอเล่เนาะก็ยังขาดในส่วนของตัววิโอเล่ที่เอามาทำ debuff นะวิโอเล่เป็นตัวที่เอาไปอยู่ได้ได้หลายๆทีมเลยทั้งเป็นทีมเวททีมกายได้หมดเลยนะขอแค่เป็นเผ่าที่วิโอเล่เล่นด้วยได้พวกเผ่า demon พวกเผ่า screamer อะไรพวกนั้นเนาะจะเก่งมากตัวนี้นะก็เป็นทางเลือกเนาะว่าเพื่อนๆจะเปิดเอามาใช้งานหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นตัวเปลี่ยนโซลุงอย่างที่รู้ๆกันเนาะแล้วยุคหลังๆเป็นยุคที่เผ่า demon เผ่า screamer ไอ้พวกตระกูลจอมมารอ่าตระกูลจุดกำเนิดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างเยอะนะมันเลยทำให้ตัววิโอเล่สามารถเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถมาเปลี่ยนลูกแก้วลุงได้เอามาแปะ debuff ได้อะไรพวกนี้เนาะมันเลยดูเก่งขึ้นมาอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเปิดกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็น Octagram Emblem Ceremony Ceremony เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประดับมันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะในส่วนของ option ประดับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตล่าสุดในส่วนของอ่ากิจกรรมวันพรุ่งนี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Waloview ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ